อยากเชิญชวนทุกคนไปพักกายพักใจจิบขนมและชื่นชมงานนิทรรศการ Spring Never Ends ในคาเฟ่ดอกไม้ ซึ่งเป็นงาน solo exhibition ของคุณแพมมี่ แพมมี่พาเลตคอนเซปต์ของงานนี้ก็คือเชื่อว่าทุกคนจะเติบโตได้เหมือนกับดอกกุหลาบที่เบ่งบานมากที่สุดในฤดูฝน แค่เริ่มจากเชื่อมั่นในตัวเอง ผลงานทั้งหมดก็จะเป็นภาพวาดสีชอล์กน้ำมัน detail แต่ละภาพคือดีสุดๆ โทนสีละมุนสบายตา แถมตรงพื้นยังมีภาพวาดลายดอกกุหลาบสวยงามสุดๆ ตรงคาเฟ่ก็จะมีขนมและเครื่องดื่มที่มีพิเศษเฉพาะในงานนี้ด้วยนะ ถ้าสั่งเมนูนี้เราก็จะได้สติกเกอร์ฟรีและที่ครอบแก้วลายพิเศษด้วย ระหว่างพักกินขนมก็มีกิจกรรมเล็กๆ สุดน่ารักให้ทุกคนได้วาดภาพดอกไม้ที่ตัวเองชื่นชอบ หรือจะเขียน quote เล็กๆ ไว้ก็ได้ และยังสามารถร่วมกันแต่งเติมสีสันของดอกพีโอนีร่วมกันได้ด้วย บรรยากาศภายในงานอบอุ่นเพลิดเพลินใจมาก ถือว่าได้เป็นการพักใจที่ดีเลย และยังมีมุมของขายน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของคุณแพมมี่มาให้ทุกคนได้ช็อปกันด้วย งานนี้สาย art สายชิลสายคาเฟ่ห้ามพลาดเลยนะ ชวนคนข้างๆมาชื่นชมนิทรรศการฮิวใจนี้ไปด้วยกัน